Goldman Sachs พอพูดชื่อนี้ขึ้นมานะครับ หลายคนคงนึกถึงภาพของอำนาจ ความมั่งคั่ง แล้วก็อิทธิพลในโลกการเงิน แต่ในขณะเดียวกันชื่อนี้ก็เต็มไปด้วยข้อถกเถียงมากมาย การวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสถาบันการเงินที่ได้ชื่อว่าทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกันครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครรู้จัก จนก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่ง Wall Street ในปัจจุบัน นี่คือคำถามสำคัญเลยครับว่า จากธุรกิจห้องแถวเดียวในห้องใต้ดินเนี่ย มันกลายมาเป็นธนาคารที่ทั้งทรงอิทธิพล และเป็นที่ถกเถียงมากที่สุดในโลกได้ยังไง เส้นทางของพวกเขามันเป็นมายังไงกันแน่ เรามาไขคำตอบนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในนิวยอร์กครับ ในยุคหลังสงครามกลางเมือง ซึ่งต้องบอกว่าจุดกำเนิดของพวกเขาเนี่ยเรียบง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อย เริ่มต้นเลยในปี 1869 มาคัสโกลแมนเริ่มธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง เป็นนายหน้าซื้อขายตั๋วสัญญาใช้เงิน ต่อมาในปี 1882 ลูกเขยของเขาซามูเอลแซกก็เข้ามาร่วมด้วยจนกลายเป็น M. Goldman and Sachs พวกเขาเติบโตเร็วมากครับ จนได้เข้าร่วมตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กในปี 1896 และจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือในปี 1906 ที่พวกเขาได้สร้างนวัตกรรมทางการเงินครั้งสำคัญ ด้วยการทำ IPO หรือการเสนอขายหุ้นครั้งแรกให้กับห้างค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่าง Sears ซึ่งนี่แหละครับคือการวางรากฐานสู่การเป็นวาณิชธนกิจชั้นนำเลย ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เจ้าตั๋วสัญญาใช้เงินหรือ commercial paper เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับมันก็คือเหมือนกับเอกสารที่บริษัทยื่นให้เพื่อขอกู้เงินระยะสั้นๆ นั่นแหละครับ ธุรกิจแรกเริ่มของโกลแมนเนี่ยเรียบง่ายมากเลย ก็คือไปซื้อตั๋วพวกนี้มาจากพ่อค้า แล้วก็เอาไปขายต่อให้ธนาคารในเมืองในราคาที่สูงขึ้นนิดหน่อยกำไรมาจากส่วนต่างเล็กๆ น้อยๆนี่แหละครับ เป็นธุรกิจที่สร้างขึ้นจากความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจล้วนๆเลย แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางของพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นไปซะทุกอย่าง บริษัทต้องเจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ครั้งแรก ที่เกือบจะทำให้ทุกอย่างพังทลายลง นั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปี 1929 ครับ ตัวเลขบนหน้าจอนี้ 1.75 โอ้โห มันบอกเล่าเรื่องราวความหายนะได้ดีที่สุดเลยครับ นี่คือมูลค่าหุ้นของกองทุนที่ Goldman Sachs ตั้งขึ้นมา ซึ่งมันดิ่งเหวแบบสุดๆ หลังตลาดหุ้นล่มสลาย คิดดูสิครับ จากที่เคยมีราคาสูงกว่า 100 ดอลลาร์ เหลือแค่ 1.75 ดอลลาร์ การล่มสลายครั้งนี้มันทำลายชื่อเสียงของบริษัทจนไม่เหลือชิ้นดี แล้วก็เกือบทำให้พวกเขาต้องล้มละลายเลยทีเดียว และพวกเขารอดมาได้ยังไง คือมันต้องเปลี่ยนตัวเองแบบพลิกฝ่ามือเลยครับ ภายใต้การนำของซิดนีย์ไวน์เบิร์ก บริษัทได้เปลี่ยนโฉมใหม่หมดจดเลย จากเดิมที่เน้นเก็งกำไรความเสี่ยงสูงมากๆ ก็หันมามุ่งเน้นธุรกิจที่ปรึกษาแทน แล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจกับลูกค้าเป็นอันดับแรก และสัญลักษณ์ที่ประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันกลับมาแล้ว ก็คือดีลประวัติศาสตร์นี่แหละครับ การที่ Goldman Sachs ได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำในการทำ IPO ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้น ให้กับบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Ford Motor Company มันคือการประกาศการกลับมาที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ทีนี้เราจะมาพูดถึงยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของ Goldman Sachs เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือยุคห้างหุ้นส่วน ที่ได้สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งและเป็นเอกลักษณ์มาก คำว่าห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันมีความหมายตรงตัวเลยนะครับ คือบริษัทไม่ได้เป็นของมหาชน แต่เป็นของพนักงานระดับสูงที่เรียกว่า partner ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเองเลย ที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือพวกเขาต้องใช้เงินทุนของตัวเองลงทุนในบริษัท นั่นหมายความว่าถ้าบริษัทกำไร พวกเขาก็รวยไปด้วยกัน แต่ถ้าบริษัทขาดทุนแล้วก็เงินส่วนตัวของพวกเขาก็หายวับไปกับตาเหมือนกัน พอเอาเงินตัวเองมันลงทุนแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห มันสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมากครับ ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน มันสร้างความภักดีต่อองค์กรแบบสุดๆ และก็บีบให้ทุกคนต้องบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบที่สุด เพราะมันคือเงินของตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือ Goldman Sachs กลายเป็นผู้นำในธุรกิจที่ปรึกษาการควบรวมกิจการหรือ M&A และก็ขยายไปสู่ธุรกิจค้าหลักทรัพย์ที่ทำกำไรได้มหาศาล แต่แล้วทุกอย่างก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของบริษัท เมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะยุติวัฒนธรรมห้างหุ้นส่วนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับ ในปี 1999 ครับ คิดดูสิครับ หลังจากดำเนินธุรกิจในรูปแบบห้างหุ้นส่วนส่วนตัวมาตั้ง 130 ปี Goldman Sachs ก็ตัดสินใจนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มันได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างและแรงจูงใจของบริษัทไปตลอดกาลเลย การเปลี่ยนแปลงนี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ คือจากที่เคยต้องรับผิดชอบกันเองในหมู่ partner เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมาตอบคำถามผู้ถือหุ้นจากข้างนอก ซึ่งแน่นอนว่ามีความคาดหวังในผลกำไรระยะสั้นที่สูงกว่ามาก แล้วพอมีเงินทุนจากมหาชนเข้ามามหาศาลเนี่ย มันก็เหมือนกับการปลดล็อกเลยครับ ความเสี่ยงที่รับได้มันก็พุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เงินของบริษัทเองเพื่อเก็งกำไรโดยตรง หรือที่เรียกกันว่า proprietary trading ซึ่งมันทำกำไรได้เยอะมาก แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นแบบเทียบกันไม่ได้เลย แล้วความเสี่ยงที่สูงขึ้นมหาศาลนี่แหละครับ ที่นำพวกเขาไปเจอกับบททดสอบครั้งที่ 2 ซึ่งครั้งเนี้ยมันใหญ่กว่าเดิม แล้วมันสั่นสะเทือนไปทั้งโลกเลย นั่นก็คือวิกฤตการเงินแฮมเบอร์เกอร์ในปี 2008 กลยุทธ์ของโกลแมนในช่วงนั้นต้องบอกว่าเป็นที่ถกเถียงกันหนักมาก คือภาพมันเป็นแบบนี้ครับ 1. พวกเขาสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งอิงกับสินเชื่อบ้าน 2. พวกเขาก็ขายผลิตภัณฑ์พวกนี้ให้กับนักลงทุนทั่วโลก แต่ 3. ในขณะเดียวกันพวกเขากลับแอบไปเดิมพันสวนทางว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์จะต้องล่มสลายแน่ๆ ซึ่งการกระทำที่มันดูขัดแย้งกันเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้พวกเขารอดและทำกำไรมหาศาลจากหายนะในครั้งนั้นได้ ดูตารางนี้สิครับ มันชัดเจนมาก ในขณะที่คู่แข่งเบอร์ใหญ่ ๆ อย่าง Bear Stearns ถูกบังคับขาย Lehman Brothers ถึงกับล้มละลายหายไปเลย แต่ Goldman Sachs รอดครับ แล้วทำไมถึงรอดล่ะ มันมี 2 หมัดเด็ดสำคัญเลยครับ หนึ่งคือการได้เงินลงทุน 5,000 ล้านดอลลาร์จากนักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นครั้งใหญ่ และ 2 คือการยอมเปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทผู้ถือหุ้นธนาคาร เพื่อให้สามารถเข้าไปขอกู้เงินฉุกเฉินจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดได้นั่นเองครับ พอผ่านพ้นมรสุมลูกใหญ่มาได้ โลกการเงินมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ Goldman Sachs เองก็ต้องปรับตัวเข้าสู่โลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบและความท้าทาย คือมันเป็นโลกใหม่ที่โกลแมนต้องปรับตัวอย่างหนักเลยครับ ต้องเจอกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นมาก สังคมก็จับตามองอย่างใกล้ชิด พวกเขาเลยต้องหาทิศทางธุรกิจใหม่ๆ เพื่อการเติบโต ซึ่งก็นำไปสู่การขยายธุรกิจไปสู่การบริหารความมั่งคั่ง และที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ธุรกิจธนาคารสำหรับลูกค้ารายย่อยทั่วไป และนี่คือการเคลื่อนไหวที่โอ้โหเซอร์ไพรส์วงการมากที่สุดครับ การเปิดตัว Marcus by Goldman Sachs ซึ่งเป็นธนาคารออนไลน์สำหรับคนทั่วไปเลย นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับวาณิชธนกิจ ที่เคยให้บริการเฉพาะลูกค้าระดับสถาบันกับมหาเศรษฐีเท่านั้น จากจุดเริ่มต้นในห้องใต้ดินเล็กๆ สู่การเป็นผู้ทรงอิทธิพลในโลกการเงิน ผ่านวิกฤตที่เกือบทำลายล้างมาถึง 2 ครั้ง 2 ครา แล้วก็กำลังปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากเลยนะครับว่า แล้วตกลงตัวตนที่แท้จริงของ Goldman Sachs ในวันนี้คืออะไรกันแน่